สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮา แล้วก็ FC ศิลปินทุกๆ คนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม มื้อนี้มีหยังบ่ติ มีหยังมาพูดคุยกับพี่กับน้อง มาเว้ากับพี่กับน้องครับ มาเว้ากับพี่กับน้องครับผม มื้อนี้เห็นตกใจครับ เห็นแม่หน่อยโพสต์ครับ แม่หน่อยโพสต์ <coughs> ในเฟซบุ๊กแม่น้องอุ๋งอิ๋งครับผม บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเนาะลูก กับคำดูถูกการบูลลี่ ไม่ได้บาดคอเฮาตาย มือน้อยๆ ครับ มือน้อยๆ กะมือเฮาครับผม บ่แม่นมือเขา เกิดมาเป็นคนถึงสิบ่ครบ 32 แต่ก็เป็นคนดี โอ้ อันนี้แม่นครับ เป็นคนดีก็พอแล้ว บ่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับไผครับ ถึงมือสิเป็นแบบนี้ แต่จิตใจหนูบ่ได้ต่ำตมเด้ลูก ภูมิใจในตัวเองเด้อ คนอื่นรับบ่ได้ แต่แม่รับได้ ในสิ่งที่หนูเป็น อุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องคิดจั่งใดครับพี่น้อง คนที่มาบูลลี่น้องนี่ มันมีหัวใจอยู่บ่ครับพี่น้อง มันมีหัวจิตหัวใจบ่ มันมาบูลลี่น้องเฮ็ดหยัง ถืกคือความแม่หน่อยเว้าเด้ครับ มือกับมือน้องครับ มือหมานเด้ครับพี่น้อง มืออีหล่าเฮามือหมานครับ มือเงินมือทองครับ มือหมานเด้ครับ ผู้ใดได้จับมืออีหล่าน้อยเฮานี่ โอ้ มีโชคมีลาภเด้พี่น้อง ไอ้คนที่มันเว้าว่าให้น้องนี่ มันเฮ็ดประโยชน์อิหยังให้ประเทศ เฮ็ดประโยชน์อิหยังให้สังคมบ่ น้องนี่เฮ็ดเพื่อสังคมก็หลายเด้ครับ เฮ็ดประโยชน์ให้คนอื่นก็หลาย เฮ็ดประโยชน์ให้ประเทศชาติพร้อมเด้ครับ เฮ็ดประโยชน์ให้จังหวัดอีกครับ จังหวัดน้อง จังหวัดศรีสะเกษครับ ครับ สร้างชื่อเสียงให้ประเทศจังหวัด เป็นคือจั่งแม่หน่อยเว้าเด้ครับ บางคนน่ะ คนที่มันเว้าเนี่ย มันครบ 32 เนี่ย มันจิตใจดีคือน้องบ่ คนประเภทนี้มันจิตใจบ่ดีคือน้องดอกครับ ขนาดน้องเป็นแบบนั้น น้องจิตใจงามเด้ครับ น้องจิตใจงามครับ น้องจิตใจดีงาม เป็นหยังคือไปบูลลี่ให้น้องครับ เฮาต้องมาเป็นกำลังใจให้น้องครับพี่น้อง ฝากทีม JO1 JO2 เป็นเกราะป้องกันให้น้องนำแน่ครับ มาซอยน้องครับ ออกมาเว้าปกป้องน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาครับ อีหล่าของเฮาครับ จั่งใดจั่งกล้าเว้าเนาะ คนเว้าเนาะครับพี่น้อง โอ้ ท้ายคลิปนี้เด้อครับเด้อ ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ฝากช่องเดช JO1 Official นำเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิมาเว้ากับพี่กับน้องอีกครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ